สมาคมมวยโลกหรือ WBA ประกาศอันดับโลกใหม่ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ออกมาแล้ว โดยเป็นอันดับย้อนหลังประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีนักชกชาวไทยในแต่ละรุ่นดังนี้ รุ่นมินิมัมเวท น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ เป็นซุปเปอร์เวิลด์แชมเปี้ยน พงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่หก สำหรับพงศักดิ์เล็กนั้นอันดับคงที่ น็อกเอาท์ ซี พี เอฟ ที่จะพบกับพงศักดิ์เล็กนครหลวงโปรโมชั่น ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์จะเลื่อนหรือไม่ต้องรอความคืบหน้าจากผู้จัดอีกครั้ง รุ่นไลท์ฟลายเวท เพชรโกศลกรีนซึดะ เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่ สิบเอ็ด สำหรับเพชรโกศลเอง อันดับลดหนึ่งขั้น เพราะทางฮาซาบอย ดุสมาตอฟ นักชกอุซเบกิสถานที่เพิ่งจะได้แชมป์ WBA อินเตอร์เนชั่นแนลที่ว่างของรุ่นนี้มาครอง ในรายการอักมาดาลิเอฟ อิวาสะ เข้าอันดับมาเดือนแรกก็พุ่งมาอยู่อันดับที่ห้าเลย รุ่นฟลายเวท นกน้อย ซี พี เอฟ เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่สาม จอมโว กอศักดิ์ลำพูน เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่ สิบห้า สำหรับนกน้อยอันดับคงเดิม ส่วนจอมโวได้แชมป์ฟลายเวท WBA เอเชียที่ว่างมาใหม่ แล้วก็ได้เข้าอันดับมาครั้งแรก รุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ยอดมงคล ซี พี เอฟ เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่สอง สาม เทเลคอม เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่ สิบสาม สำหรับยอดมงคลอันดับยังคงที่ ส่วน สาม เทเลคอม อันดับก็คงเดิม รุ่นแบนตัมเวท เพชร ซี พี เอฟ เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่ห้า สำหรับเพชร ซี พี เอฟ นั้น อันดับยังคงเดิม รุ่นเฟเธอร์เวท นบ ทิติพงศกร เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่ สิบสาม สำหรับนบเอง อันดับยังคงเดิม รุ่นซูเปอร์ไลท์เวท แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดิน เป็นผู้ท้าชิงแชมป์โลกอันดับที่ สิบห้า สำหรับแสงอาทิตย์แล้ว อันดับยังคงเดิม สำหรับนักชกไทย อันดับคงที่ เจ็ด ราย อันดับลด หนึ่ง ราย และเข้าใหม่อีก หนึ่ง รายนั่นเอง